แต่ว่าเราอยู่เราอยู่บน
ก็เลย ก็เลย
เมืองเมฆแล้วอะวะ
ตอนนี้นะ
ใช่
อยู่บนเมืองอะไรนะ
เมืองเมฆ
จริงเปล่า
มาดูด้านนี้
โอ้โห มองไม่เห็นถนนเลย เห็นเปล่า
ก็เขาทำแสงสว่างถูกแบบ เออก็แสงสว่าง ถูกบังด้วยหมอก
โอ้โห ดูข้างๆดิ
มามา
บัน
ปากกาข้างหน้าเปิดไฟเปล่าบะรถปะปะ
เปิดครับ
ไฟมาก
แล้วหนูไม่เห็นจะมีไฟเลย
ถ้ามีแสงแบบนี้ก็มองเห็นเหรอ
ดูดิมองไม่เห็นเลย ปั๊มปตทข้างหน้ามองเห็นป่ะ
เห็นแล้ว
ไหน
พี่วันจำได้ว่าอยู่ตรงนี้
ปั๊มปตททางซ้ายมือหายไปเลยนะครับ
พี่วันจำได้ว่าอยู่ตรงนี้
นี่ไงเพิ่งจะโผล่ออกมานะ โอ้โห สุดๆ โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ลงจัดกว่าอีก ตรงนี้หนากว่าอีก
หนาวเหรอ
ตรงนี้หมอกลงหนากว่าอีกนะ
แล้วเซเว่นล่ะ คุณจำได้นะว่าเซเว่นต้องอยู่ตรงนี้
หาเซเว่นเจอเปล่า
เจอ ข้างในนี้แหละ
สะพานลอยยังมองไม่เห็นเลยนะ